โอ๊ยเดี๋ยวผมลืม นมัสการครับพระอาจารย์
ครับนมัสการครับพระอาจารย์ครับ
สาธุสาธุ
ผู้มาใหม่มาหลังก็มีเนาะค่ะ
เออ
ค่ะผู้สัมภาษณ์ไปแล้ว
แล้วว่าอยากขอความปรึกษาอยู่นี่ว่านี่ ว่าสู่ฟัง
ครับเอาลองเว้าสู่ฟังอีกจักรอบ
เพิ่นแบกแกบมาแต่ในบ้านขอบ่ได้แกบ แพง เจ้าไปลงไปหายาซั่นแกบ
แกลบ
แกบสีเขาเฮาเนี่ย
อ๋อ เปลือกของข้าวเปลือกของข้าวเปลือก
แม่น
เปลือกของข้าว
เปียกของเขานี่ล่ะ บ้านนี้เขาก็เป็นเก้า แกบเนาะ
บ่หาแต่เพิ่นบ่เข้าใจแม่นบ่ล่ะ
บ้านนี้
ครับ
อิหยังคือแกลบ
ขอบ่ได้ขอจังได๋ก็บ่ให้ว่างได้ก็บ่ให้แกบสิเอาเมื่อ
ครับ
แกบสิเอาไปหายา บาดยามคืนผมแล้วนอน ผู้ชายผู้เก่า แบกเข่งทองมาเข่งเก่าหั่นล่ะ
เอา
เหลี่ยมโม่งๆมาแบกบาดนี้ทองบ่ได้ขอแม่ว่างบ่มให้ซื่อๆเนี่ยทองแม่
ขอแกบแต่บ่ให้
ขอแกบแต่บ่ให้ ทองบ่ได้ขอ
บัดท่องบ่ได้ขอแต่ให้
ว่า มันว่างบ่มลงนี่เอามาถวายเอาถวายไว้นี่ล่ะว่าซั่นบ่ไปดอก มันหนักเอาพวกเจ้าคือบ่เมียเฮ็ดเมียสางเฮ็ดเฮียนเฮ็ดซ่านเจ้าแล้ววันนี้เดี๋ยวเอาไปขายบ่เดี๋ยวให้ยาคู่ว่าซั่น
ผู้ชาย
ผู้ชาย
ผู้ชายนี่รู้จักบ่ครับ
ผู้ชายก็พ่อใหญ่ไก่แบกมาได้บอกกับเราอยู่มื้อเช้า
พ่อใหญ่ไก่นั่นละเก้าครับผม
พ่อใหญ่ไก่นี่ประมาณอายุ น่าจะ60นี่แหละเนาะ
บ่
ได้เว้าอยู่มื้อเช้านี่ได้ถามเราว่าบ่ได้ถามอายุเรา บ่ได้ถามอายุเราว่าเจ้าเป็นหยังเจ้าแบกแกบมาเจ้าบ่ข่อยขอบ่ได้บ่ท่าท้องเจ้ามาถิ่มให้ข่อยบึ้มรถมื้อคืนข่อยฝันว่าซั่นน่ะเพิ่นว่าจะหันอยู่มื้อเช้าได้เว้าให้เราอยู่ ว่าเราสิตีเอาเป็นตัวใดบาดนี่ฮะ
แข่งข้อง
พ่อใหญ่ไก่นี่สำคัญอยู่เดะครับพ่อใหญ่ไก่ถ้าตีนามผู้ชายนี่สิเป็นนามห้านามหกเนาะแต่ว่าถ้าตีตามชื่อนามของเพิ่นชื่อของเพิ่นพ่อใหญ่ไก่
ท้องแข็ง ไม่ไกล
ไก่ก็เป็นเก้า
ไอ้มัน 956
ครับ
แจบกับเก้าคือกันดิ
แกบกับเก้าคือกัน
แกบกับเก่าด้วยกัน
ข้องกับเก่า
แต่ว่ามันเป็นข้าวเปียกนี่แล้วปัญหามันเป็นข้าวเปียกเด้
บ่มันเป็นแกบบ่แม่นเขา
บ่อันนั้นบ่ได้
แกบ
อันนั้นเพิ่นบ่ให้
อันนั้นบ่ให้มันบ่
อันนั้นมันบ่ให้มัน
อันนั้นบ่ให้
เดี๋ยวลงไปหุ่นเผาทาน
อ๋อ
ครับ
น้ำยาหุ่นมันว่า
ตอนนี้นี่ เราต้องตีว่า ทองนี่สิตีเป็นหยัง อันที่เพิ่นเอามาให้นี่ตัวนี้นี่สำคัญครับ
ตะกี้มันออก 06กันวะ
อ๋อ
ครับ
06กับ07กันวะ
ที่อาจารย์ให้ตอนนั้นงวดก่อนสั่งอะไรของให้งวดก่อน
นั่นน่ะ
ค่ะ ที่มันออก106แล้วก็0แล้วก็70ล่าง
บ่
แม่น
แม่น
แต่ว่าตอนรอบนี้ได้มาเป็นเข่งเลยนี่แล้ว
เนี่ยว่าเป็นเก่งเพิ่นบ่ว่างเพิ่นบ่เอาบาดนี้แบกแกบมาขอบ่ได้แบกทองมาเอาให้เพิ่นเนี่ย
เข่งกับศูนย์
บ่ได้ขอซ้ำนี่ทองเอาให้ปุ๊บโลด
เข่งกับศูนย์เนาะค่ะ
แบกมาแต่ในบ้าน
เข่งกับศูนย์ดิครับ เพราะว่ามันเป็นกลมๆเนาะ
แม่น
เข่งก็ตีเป็นศูนย์ตอนนั้นก้อนหนาที่เขาท่องมาให้เป็นออดอก06บ่06กับ
106กับ 70 ล่างค่ะล่าง
106 กับ 70บ่ แต่ว่าผมว่าแน่นอนพ่อใหญ่ไก่นี่ต้องมาเกี่ยวของแน่นอน
เนาะเก่าเนาะ
ครับถ้าตามตีชื่อเล่าก็คือเป็นเก้าเนาะ
เก้า
ถ้าตีเป็นผู้ชายก็คือเป็นห้าเป็นหกพ่อใหญ่ไก่เราตัวใหญ่บ่ครับ
เอาแล้วก็มาวัด
พยไกลแล้วสิทอๆกันกับคนมีโชคนี่
เห็นอยู่นี่ล่ะ
บ่
แม่น
แล้วอายุเราก็ประมาณ60นะคะอาจารย์เนาะ
ก็ซั่นก็สิ
แม่น
ประมาณนี้
อืม อืมไปถามแม่เกียรตินะ
มันอาจสิเกี่ยวกับอายุเรานะถ้าฝันลักษณะจั่งซี้
ไปถามดูล่ะถามหมูเฒ่าได้หันก็ได้ว่าใกล้
นี่ล่ะ
บอกใจ
ตัวสำคัญคือเข่งใส่ทองนี่ล่ะ
เกิดศูนย์
ที่เราสิตีเป็นเลขหยัง
เกิด05เกิด05เกิด0 04
ไปไกลบ่
แต่พ่อไปแสงเกิด04
ครับ
เกิด04
61ปี
61ปี
บ่
บ่04ก็05เพราะว่าเพิ่นได้แสงเซียวๆอยู่แหม
อืม
เพิ่นอ้ายผมเซียวๆอยู่ นี่ล่ะ
61ปี
เออ
เก่งกับ0 6 1 0
เออ
อืม โอ้ตียากเนาะ
ค่ะ
ตียากอยู่ดิเข่งใส่ทองนี่
ใส่ท้องแบกมาแต่ว่าบ่ไกลได้ประมาณ61ปี
ครับ
อยู่ว่างนี่ล่ะ
อายุ61
เพิ่นได้เงินผู้เฒ่าไป
10ย่าง61ประมาณนี้
ทองคำนี่เป็นทองแท่งหรือว่าเป็นทองหยังครับ
เนี่ย ทองคำแพงทองคำแพงคือหวดมันออก06กันละ
ครับ
มันออก06กับ07 อันนี้
มันสิเป็น 09ซะบ่บาดนี้
6กับ9ก็ตัวเดียวกันเนาะ
เลขแมวแต่ว่าเฮ็ดแล้วแต่ว่าความฝันเนี่ยบ่ได้ตัวเลขเลยบ่กล้าเขียนลง
ไม่ไกลแหม
ประมาณ54 55นี่ล่ะ
หือ
ประมาณ55ว่าซั่น
ผู้ใดว่า
แม่
วันนี้เพิ่นได้เพิ่นนั่นเอิ้นได้แสงเซียวๆอยู่แหม
เออมันเกิดก็มีหลายปีอยู่ดิ ว่าน่าจะ60 61นี่ล่ะคืออาจารย์ว่าน่ะประมาณนี้
อืม
แต่ว่าเราทุกเที่ยเราคือมานี่ดีอยู่เนาะบ่ไกลก็ได้
เพิ่นเมื่อกี้นี่ อืม
เอาที่เรานั่งอยู่หั่น
เพื่อนเสียวไว้ก่อนถามว่าอายุเราก็แล้วจังลงคือว่า
อายุเอาไว้ก่อนก็ได้ครับแปลตัวเลขของความฝันก่อนก็ได้ครับ
โอ
อายุพ่อ้ใหญ่ไก่
เอาแต่ตัวเลขแล้วความฝันมันสิได้มาดูอยู่ดอก
ครับ
จังเอาเป็นเดี๋ยวสิเพิ่นมาสิถามเพิ่นไว้เพิ่นเกิดพ.ศ.
ว่าอายุเราเท่าไหร่
เท่าใดตั้งแต่อายุจักปีเท่านั้น
ครับ ครับ
กระดาษอยู่
เดี๋ยวเขาแปลตัวเลขก่อนเนาะโอ้ยแปลความฝันก่อนเนาะ
แม่น
ครับเอามานี่มาซอยกันแปลพ่อใหญ่ไก่ไก่เป็นเก้านี่อ่ะ
เออเก้า
พ่อใหญ่ไก่
ครับ
906บ่
พ่อใหญ่นี่เป็นผู้ชายแม่นบ่
906ล่าง
เป็นผู้ชาย
เป็นผู้ชายแม่นบ่ครับ
906 ล่าง05บ่
ครับ
คะงวดนั้นเหรอคะงวดนั้นออก ที่งวดนั้นพระอาจารย์ถามได้ที่ออกเหรอคะ
แม่น
ออก106กับ70ค่ะงวดนั้น
106กับ70 106 70เอา06กับ70เลย
06กับ70บ่ สิเอาตัว
906
เออก็ประมาณนั้นก็ได้
กับ7กับ07ล่างเนาะ
เอากะ อันนี้ก็อยู่ที่พระอาจารย์แล้วครับ
เดี๋ยวอายุเพิ่นผมสิถามไว้ทีหลัง
เออ
เพิ่นมามื้ออื่นเดี๋ยวสิถามเพิ่นไว้ให้บ่ยากจักเม็ด
ครับ
อือ
เอาง่ายๆเนาะก็คือ
แม่น
รอบก่อนหน้านี้ที่ฝันว่ามีคนเอาทองมาให้
แม่น
มันออก
แม่น
106เนาะครับบาดนี้เฮาก็สิเบิ่งเลขตัวเก่าคือ06แม่นบ่ครับถ้าตามความหมายของอาจารย์เนาะ
แม่น แม่น
แล้วก็พ่อใหญ่ไก่เป็นคนออกมาให้
แม่น
พ่อใหญ่ไก่น้ำเก่า
เก้า
พ่อใหญ่ไก่น้ำเก้า
ไอ้แสงเกิด 04วัน61บ่04นั่นแหละเห็นบ่ล่ะ61ต่อกัน
นะถ้าเกิดพร้อมกันคืออายุซ้ำกันลดตัวเนาะ
อืม อืม
061 พอดี
นั่น นั่นเห็นบ่ครับอาจารย์มันแมนโลดดิ
เออ
ถ้าเกิดพร้อมกันนี่อายุซ้ำกันปั๊บโลด
<laughs> โอ้ย
มันเป็นตัวเดียวกันแล้วมันว่า
อืม
อ่ะอายุ61ครับผม
เออ
ส่วนตัวเลขแปลความฝันพระอาจารย์แปลเป็น906เนาะ
แม่น
ครับเพราะว่ารอบที่แล้วที่ฝันว่ามีคนเอาทองมาให้ ออก 0ออก 106ครับ
เอา 9เอา906รถบ่
ก็เอาตามที่อาจารย์มักนี่แหละครับเอาตัวนี้ละ
90 906กับ 61บ่
ครับ
อ๋อล่าง61เนาะ
ครับพ่อใหญ่ไก่ก็ตีเป็น9กับ 906ลดแล้วครับ
เดี๋ยวจัง เดี๋ยวจังสิถามมันอีกทีนึงว่ามันเกิดพ.ศ. ใด
โอ้แต่ว่าฝันดีพอดีบัด ได้ทอง
อืม นั่นเลขอาจารย์สิเข้ากับบ่จัก ที่เพิ่นเฮ็ดไว้นะ เขียนไว้แล้วเลขเพิ่นสิเข้าก็เขียนได้
เลขแม่น้อยนั่นบ่
แม่น
อ๋อ
เพราะมันเฮ็ดเลขไว้แล้วเพิ่นก็มาฝันว่ามีคนเอาทองมาให้เด้
90
เด้อ ดาบอกว่ามื้อวันศีลใหญ่ เขาเจ้าสิให้เขาเจ้ามาวัดมาหยังเขาเจ้าสิมาเป็นเจ้าภาพปลุก เขาเจ้าพ่อฤาษีแม่ไล่เพิ่นสิมาเป็นเจ้าภาพเฮ็ดประตูโขงให้เด้อญาติโยมทุกผู้ทุกคน คือวันศีลใหญ่สิได้บอกกรรมการออกมา กรรมการออกมาเบิ่ง เเลขเก่าผมลูกพุ่นน่ะ
ครับ
โอ้นะครับ
ปวดอิ่มเลย
แล้วก็น้องแมวนะครับเนาะพระอาจารย์เว้าความฝันให้ผมฟังใหม่ชัดๆแน่นะครับผม อยากสิฟังคักๆนะครับ
โอ้ฝันว่าจั่งซี้ฝันว่าพ่อใหญ่ไก่แบกแกบมาแต่ในบ้านแบกแกบมานี่ก็บ่เมื่อยดอก
ครับ
เพราะว่านี่เพิ่นแบกแกบมาขอเพิ่นบ่ได้บัด
ครับ
ขอแกบนำเพิ่นบ่ได้เพิ่นบ่ให้
อืม
เพิ่นแพงหยังนี่แกบเพิ่น แต่ไปนอนยามมื้อคืนฝันว่าเพิ่นแบกเอาเข่งไว้เก่าแล้วแบกทองมา
ครับ โอ
แบก้ทองมาเพิ่นเอาให้บาดนี้ อันนี้
ให้โดยไม่ต้องขอ
ให้โดยบ่ต้องขอว่างบ่โอ้ยนักเอาไว้นี่แล้วให้อาจารย์ใส่ไปมอดเอาท่านว่าจะได้เอา
ครับ ครับ
ครับ
ไปมอดเอาท่านทองบ่เอา เท่ทองให้ผมแหม
<chuckles>
โอ
ครับ
นี่ว่านี่เนาะเท่ทองจะเข่งให้เอาสิไปมอดเอาท่านบ่ดอกทองมันหนักกว่า
้
อืม
มันว่าจังซี่แหม
ครับ
เพิ่นว่าจังซี่แหมแต่ว่าก็สิได้ถามมันนี่ดอกก็สิได้เขียนลงไว้นี่อยู่นี่
ก็
ครับ
ก็คือยามกลางเว้นนั่นเพิ่น แบกแกบมาฮอดยามกลางคืน
ผมนอนว่านนำมื้อเว้นนั่นน่ะฉันเว้นแล้วน่ะ
อ๋อ
ฝันกลางวันก่อนครับ
ฝันกลางวัน
ครับ
วันนั้นเพิ่นแบกแกบมาให้แบกแกบมาขอเพิ่นบ่ได้
อ๋อ ครับ
แบกแกบย่างผู้มาพุ่นลงพุ่น วันยามคืน ฝันว่าแบกทองมาบ่ได้ขอบาดเทเบิ่มให้เลย
ครับ
เอาซะนี่ทองบ่เอาดอกมันหนักกันนะไปมอดเอาทานก่อนนะโอ้
ครับ
ขอเพิ่นบ่ให้ให้ไปมอดทานต้อง
เอ้ยสิไปมอดเอาทานทองคำบ่เอา
ครับโอ้
ข้างบ่เอาไปเอาทาน
ต้องคำบ่เอา
เออ
ก็เลยเอาท่านให้พระอาจารย์ว่าซั่นเถาะครับ
แม่นก็เลยเอาทานให้
แล้วลิ้น
เอาวันนี้ก็แล้วเลขธูปเลยครับมาจากไหน
เลขธูปโอ้เลขธูปจุดมื้ออันจุดไว้ อันจุดมื้อเช้านี่
อัน
จุดขอเพิ่น
เป็นหยังก็ได้จุดธูปเนาะครับอาจารย์
ก็ ขอปู่ขาวเฮาเนี่ยขอปู่เฮาขอปู่ฤาษีเฮา
บ่ ขอรัฐบาลอยู่บ่ครับ
บ่ได้ ขอรัฐบาล
บ่
เลขธูปนี่บ่
ครับผม
โอ้นี่ขอรัฐบาลนี่
รัฐบาลเนาะ
ตั้งขอเพิ่นซื่อๆเนี่ยมาหนึ่งคือเก่า
โอ
ครับ
้
บ่ได้ขอเพิ่นโดดในปู่ฤาษีบุญมีเฮาแหมบ่ได้ขอโดดเลยขอ
ครับ
เลยลองขอเบิ่งบาดนี่
อ๋อ
บ่ได้
คือตัวเลขธูปนี่เป็นธูปของปู่ฤาษีบุญมี
แม่น
นะครับ
บ่ได้ขอเพิ่นโดดแล้วก็เลยลองขอเพิ่นเบิ่ง
ครับ
ครับ
อันนี้
เอาบาดนี้ก็ โดนเติมเราได้ก็สิได้สรุปซะตอนตัวบาดนี้ครับ
แมวน้อยบัด
ครับ
แมวน้อยมันจับมา4อัน
ครับ
แมวน้อยมันจับมา2อัน2อันได้คำว่าออกอันหนึงแหน่
อืม
มันยังได้คำว่าออกอีกอยู่แมวน้อยก็ได้
ครับ
เออ
กับเมียน้อยจับให้ได้เลข4เลข7 เลข 5
แต่ว่า เมื่อวานนี่เมื่อวานของเพิ่นก็เขาฮานอยของแมวเขาฮานอยว่านนี่
ครับ
ครับ
นี่ล่ะก็สิเอาไว้ซ้ำนี่ล่ะแต่ว่าสิถามแต่ว่าพ่อใหญ่ไก่ เพิ่นเกิดพ.ศ. เท่าใดถ้าเอาแต่พ.ศ. เพิ่นบัด
ครับ
จะมาวัดซุมื้อล่ะ
ครับเอาก็ สำหรับเลขความฝันเนาะครับอาจารย์เนาะ เลข
จะฟ้าวบัดนี้เฮ็ดบ่คือหมู่ที่บัด
อ๋อ
อันพ่อใหญ่ไก่เพิ่นแบกไอ้ท่อแก่มายามมื้อเว้นแบกมาแต่ไสค่ะอาจารย์
แบกว่าแต่ในบ้านนี่กันแบก
บ้านท่องเลยบัดนี้
บ้านก็แบกว่าแต่ในบ้านนี่กัน
หมู่ที่เท่าไหร่ค่ะบ้าน
นะ
หกค่ะหมูหก
หมู่บ้านที่เท่าไหร่
พ่อใหญ่ไก่อยู่
หมู่หกคือเรา
หมู่หก
หมู่หก
หมู่หกกับหกคือเก่า
ก็06 เหมือน
หมู่
วัดเด้
เดิม
ครับกระสุนหกคือเก่า
นะ
วัด
262 หมู่ 6 262หมู่6นะ
บ้านเลขที่วัดนี่ไหม
หมู่หกเหมือนเดิม
262หมู่6
อ๋อแสดงว่าหกนี่มาคักเนาะ
262
ครับ
มาเทลงนี่ หน้าศาลานี่มาเทลงหน้ากุฏนี่ มองรถจอดนั่น
ค่ะ
อืม
เอาไป
สรุปบ่ครับมือจังไหน
สรุปซะ
โอ้นี่ครับกะ เลขของอาจารย์ฝันเนาะครับเนาะตีออกมาเป็นตัวเลขคือ906แปลจากความฝันนะครับ พ่อใหญ่ไก่เป็น9นะครับส่วน06ก็คือ ฝันว่ามีคนเอาทองมาให้รอบที่แล้วออก06ครับ กับตีง่ายๆเลย906แล้วก็อายุของพ่อใหญ่ไก่ที่แบกทองมาให้นี่นะครับ คิดว่าอายุ61ปีนะครับนี่น่าจะประมาณ 99% แล้ว อีก 1% เดี๋ยวสิรอถามมันเบิ่งก่อนว่าแม่นอายุ61แท้บ่ ครับแล้วก็เลขธูปนี่อาจารย์ขอจากปู่ฤาษีบุญมีนะครับเนาะบ่ได้ขอเพิ่นโดนแล้ว
012
เลขธูปกวดก้อนหนานู้น0123ตัวแตกนะครับ รอบนี้ก็เลยขออธิษฐานขอแล้วก็จุดธูปได้814ครับ แล้วก็ เลขน้องแมวครับแมวหน่อยก็จับแม่นแม่น ได้ จับออกมา4อันเนาะครับอาจารย์เนาะ ได้4ได้7ได้5แล้วก็อันสุดท้ายอันที่4นี่คือได้คำว่าออกครับ
คำว่าออก
ครับผม
ว่านของเราขอน้อยเด้ว่าน
75เขาฮานอยบ่ครับ
85เด้
85 เขาโอ้มื้อวานเอ้าอันนี้เพิ่งจับมื้อนี้เนาะแม่นบ่ครับ
เออจับมื้อนี้8โอ้84 84มันจับให้84
มื้อวานเขาฮานอยวังมื้อนี้จับมื้อนี้สิเป็นจังไดนะครับ เอาก็ชัดเจนแล้วครับป่านนี้ก็เวลาก็พอสมควรแล้วจังไดก็สิรบกวนพระอาจารย์ส่ำนี้ครับผม ครับขอบคุณพระอาจารย์หลายๆ
ครับผมขอบคุณครับ
สาธุสาธุ